สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูซาน่านะคะ ซึ่งวันนี้ครูซาน่าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่องโลกของแมลงค่ะ และกิจกรรมที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ นั่นก็คือกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ ซึ่งครูซาน่าจะพาเด็กๆไปรู้จักกับชื่อเรียกของแมลงชนิดต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนรู้ชื่อเรียกภาษาอังกฤษของแมลงชนิดใดบ้างค่ะ แมลงชนิดแรกที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นั่นก็คือ ตัวนี้ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่านี่คือตัวอะไร เก่งมากค่ะ และในภาษาอังกฤษ มด เรียกว่า ant ออกเสียงตามครูนะคะ ant เดี๋ยวเราลองมาสะกดกันค่ะ A N T ant ant แปลว่า มด แมลงตัวต่อไปค่ะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ นี่คือผึ้งค่ะ ซึ่งผึ้งภาษาอังกฤษมีชื่อเรียกง่ายๆเลยนะคะ นั่นก็คือเรียกว่า bee bee เด็กๆออกเสียงและสะกดนะคะ B E E bee เป็นยังไงคะ ง่ายไหมคะคำนี้ ซึ่ง bee แปลว่า ผึ้งนั่นเองค่ะ แมลงตัวต่อไปคือตัวนี้ค่ะ ตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นี่คือแมงมุมค่ะ ซึ่งแมงมุมในภาษาอังกฤษเรียกว่า spider ออกเสียงตามครูนะคะ spider เราลองมาสะกดกันค่ะ S P I D E R spider spider แปลว่า แมงมุม และก็มาถึงแมลงตัวสุดท้ายที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ คือตัวนี้ค่ะ ผีเสื้อนั่นเองค่ะ ซึ่งผีเสื้อในภาษาอังกฤษก็เรียกว่า butterfly ออกเสียงตามครูนะคะ butterfly เดี๋ยวเราลองมาสะกดกันนะคะเด็กๆ B U T T E R F L Y butterfly butterfly แปลว่า ผีเสื้อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับแมลงทั้งสี่ตัว ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้คำศัพท์เป็นภาษาอังกฤษในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ พร้อมที่จะทำกิจกรรมเกมการศึกษากันหรือยังคะ วันนี้ครูซาน่าจะให้เด็กๆทำกิจกรรมเกมการศึกษา จับคู่ภาพ แมลง กับคำศัพท์ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมกันก่อนค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง
บัตรภาพแมลง สี่ตัว คำศัพท์ภาษาอังกฤษเรียกชื่อแมลง สี่คำ กรรไกรขนาดเล็กสำหรับเด็ก
ซึ่งในส่วนของการเตรียมอุปกรณ์และตัดกระดาษ ผู้ปกครองสามารถช่วยเด็กๆในส่วนนี้ได้นะคะ และเมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราจะไปทำเกมการศึกษาพร้อมๆกันค่ะ ไปลุยกันเลย
จับคู่ภาพแมลงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าแมลงแต่ละตัวมีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไร เด็กๆลองนำภาพแมลงมาวางให้ตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ฝึกอ่านและสะกดคำดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
สนุกกับกิจกรรมกันไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ซึ่งเด็กๆสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง และให้ผู้ปกครองถ่ายภาพหรือวิดีโอในการเรียนรู้มาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับในวันนี้ครูซาน่าก็ต้องขอลาไปก่อน และอย่าลืมติดตามดูในคลิปการสอนครั้งต่อไปนะคะ ว่าคุณครูจะมีเรื่องอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีก สวัสดีค่ะ